เมื่อผมต้องหารายได้จากอาชีพ VTuber
แต่ยังไม่ทันจะมีรายได้
รายจ่ายก็มาละ จะไปหาโมเดลมาจากไหนใช่ไหม คือตลาดวาดรูปไม่ว่าจะใน X หรือใน Facebook เนี่ยก็มีนักงะนักงาดอะไรอะนักวาดรับงานอยู่มากมายนะ
นักวาดมองหางานอยู่เต็มอินเทอร์เน็ต อยู่ที่คุณจะคว้าไว้ได้หรือเปล่า
ได้แน่นอน นักวาดหาตังค์เพียบเลย
แต่งบไว้สำหรับวาดอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องมีการเชื่อมข้อต่อเพื่อให้โมเดลขยับเหมือนเราที่ขยับอยู่ในกล้องให้ได้มากที่สุด เหตุผลที่เราเรียกนักวาดกับ rigger ว่าหมาม้าหรือป๊าป๊าเพราะเปรียบเสมือนคนที่ให้ชีวิตพวกเรามานั่นเอง บริการดุจมิตรแต่คิดตังค์แน่นอนว่าทุกอย่างมีรายจ่ายของมันเสมอ ราคามีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสน นักวาดที่เส้นถูกใจตลาดและพอมีผลงานผ่านมาบ้างแล้ว เตรียมงบไว้เลยวาดหมื่น rig หมื่น
นี่แค่งานดูดีแบบเริ่มต้นนะเนี่ย
พื้นหลังไลฟ์
โลโก้
ภาพตัวละคร Full ซี จี ไว้สำหรับงานต่างๆ
ตัวละครแบบจิบิล่ะต้องมีไหม
emote สติกเกอร์
ภาพ loading
โอ้ย
อันไหนเสกเองได้ทำเลย
แต่ที่เหลือเป็นหมื่นๆที่ต้องจ้างล่ะจะเอายังไง
พี่ตัวการ์ตูนจะทำสำเร็จไหม
หรืออยากรู้ป่ะว่าคนอื่นทำโมเดลหมดไปเท่าไหร่
คอมเมนต์อาบน้ำไว้
แล้วจะไปแอบถามมาให้นะ